ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีติดหนึ่งในห้าคว้าทุนยูเนสโกและยูนิวอคช่วยผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ติดตามรายงานจากคุณณัฐพลดีอุดครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมหมายผิวสะอาด อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดเผยว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้รับทุนการศึกษาจาก UNESCO-UNEVOC ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของยูเนสโกด้านอาชีวศึกษาให้ดำเนินโครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพให้แก่ผู้ที่รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยเปิดรับข้อเสนอโครงการจาก หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศทั่วโลกให้ยื่นเพื่อรับพิจารณาและคัดเลือกให้เหลือห้าประเทศเพื่อรับทุนผลการพิจารณาปรากฏว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้รับเลือกเป็นหนึ่งในห้าประเทศให้ดำเนินโครงการตามข้อเสนอและยังได้รับความร่วมมือจากพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีหรือววชิระเมธีและชาวบ้านในการพัฒนาวิชาชีพเป็นอย่างดีด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์อานนท์นิยมผลคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมที่ปรึกษาโครงการกล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบทั่วโลกโดยเฉพาะในตลาดแรงงานที่มีการปิดตัวปรับลดค่าแรงและเลิกจ้างในฐานะสถาบันการศึกษาสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากวิกฤตดังกล่าวได้ด้วยการจัดให้มีการฝึกอบรมระยะสั้นให้ตอบสนองต่อความต้องการเร่งด่วนสำหรับแรงงานให้ได้เรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาเสริมสร้างความพร้อมของตัวเองสำหรับภาวะวิกฤตซึ่งตรงกับแนวคิดและการดำเนินงานของ UNESCO-UNEVOC จึงได้รับการสนับสนุนยื่นข้อเสนอจนกระทั่งได้รับคัดเลือกในครั้งนี้ณัฐพลดีอุดทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงาน
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เผยโควิด สิบเก้า ระบาดแรงกระทบผู้ประกอบการรายย่อยหลังหยุดยาวสงกรานต์เล็งหารือหน่วยงานรับมือนายนิสิตเลิศไกรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ที่กำลังส่งผลรุนแรงในขณะนี้ด้วยหลายพื้นที่ต้องปิดกิจการเพื่อลดความเสี่ยงโดยเฉพาะผู้ประกอบการขนาดเล็กกำลังได้รับผลกระทบหนักหลังจากสิ้นสุดเทศกาลสงกรานต์คาดว่าจะได้เรียกหน่วยงานต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาหารือถึงมาตรการเพื่อที่จะรับมือกับผลกระทบที่มีต่อผู้ประกอบการรายย่อยเพราะเวลานี้เชื่อว่าผลกระทบต่างๆจะมีความชัดเจนมากขึ้นอาทิกรมพัฒนาธุรกิจการค้าที่ดูแลผู้ประกอบการร้านโชห่วยอย่างไรก็ตามในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ประชาชนจะเดินทางเป็นจำนวนมากนั้นอยากให้ใช้ความระมัดระวังเพื่อที่จะลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อโดยในส่วนของตนเองที่จะมีการเดินทางลงพื้นที่ได้สั่งการให้งดจัดกิจกรรมในการต้อนรับต่างๆทั้งหมดแล้วเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมโดยทุกคนจะต้องปฏิบัติตัวตามมาตรการด้านสุขอนามัยและใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท รับฟังข่าวครั้งต่อไปในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี